คำปฏิญญาโรงเรียนสุจริต คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านหนองตะลุมพุก ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณีในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต ดังนี้ 1. เราจะร่วมกันป้องกัน และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ 2. เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน 3. เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้ เพื่อธำรงชาติไทย ให้สถิตเสถียรสถาพร ตลอดจิรัตติกาล